สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Rabbit Drinks นะคะสำหรับวันนี้เราจะมาทำเมนูโคล่าโซดากันค่ะ เป็นโคล่าโซดาที่ผสมน้ำผลไม้นะคะ เดี๋ยวลองมาดูกันดีกว่านะคะ ว่าเป็นโคล่าโซดากับน้ำผลไม้อะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำเมนูแรกกันก่อนเลยนะคะ เราจะใช้โคล่าของติ่งฟงค่ะ น้ำลิ้นจี่ของติ่งฟง แล้วก็โซดานะคะ ส่วนผสมทั้งหมดที่เราจะใช้มีเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ส่วนผสมแรกเราจะใช้โคล่านะคะ 40 ml ค่ะ ตามด้วยน้ำลิ้นจี่นะคะ 20 ml ค่ะ แล้วก็โซดานะคะ 200 ml ค่ะ สำหรับเมนูแรกนะคะ เราก็จะให้รสชาติของโคล่าเนี่ยนำ แล้วก็น้ำลิ้นจี่เนี่ยเป็นกลิ่นเบาๆนะคะ จากนั้นเราก็จะคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเราจะมาเทใส่แก้วกันนะคะ สำหรับเมนูนี้นะคะ โคล่าลิ้นจี่โซดาแก้ว 22 ออนซ์ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำเมนูที่ 2 กันเลยนะคะ เราก็จะใช้โคลาติ่งฟง น้ำสับปะรด น้ำเชื่อมค่ะ แล้วก็โซดานะคะ สำหรับเมนูนี้เดี๋ยวเรามาทำเป็นแบบ ทูโทน กันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราจะใช้โคลานะคะอยู่ที่ 30 ml ค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเชื่อมนะคะ 10 ml ค่ะ ที่เราใช้น้ำเชื่อมนะคะ เพราะว่าเราอยากให้ส่วนผสมด้านล่างมีน้ำหนักนะคะ เราก็เลยใช้น้ำเชื่อมเพื่อให้น้ำโคลาเนี่ยมีน้ำหนักแล้วก็เขาจะได้แยกชั้นสวยงามค่ะ จากนั้นนะคะเราจะใช้โซดาอยู่ที่ 80 ml ค่ะ เราก็จะมาคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ตามด้วยน้ำสับปะรดค่ะ สำหรับน้ำสับปะรดนะคะ เขาจะมีความเข้มข้นแล้วก็มีความหวานนะคะ เราจะใช้แค่ 10 ml เท่านั้นค่ะ ตามด้วยโซดานะคะ 120 ml ค่ะ จากนั้นเราก็จะคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ เราก็จะเทในส่วนของโคล่าลงไปก่อนค่ะ ตามด้วยน้ำแข็งนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำสับปะรดค่ะ สำหรับเมนูนี้นะคะ โคล่าสับปะรดโซดาค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูโคล่าโซดาลิ้นจี่ แล้วก็โคล่าโซดาสับปะรดนะคะ เป็นเมนูโคล่าโซดาที่มีน้ำผลไม้ผสมทั้งสองแก้วนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะ ที่เข้ามาชม เข้ามาติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ช่อง Rabbit Drinks ช่องนี้สำหรับวันนี้ต่าย Rabbit Drinks ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ